สบายดีจ้าพี่น้อง เสียงกบเสียงเขียดยามแลง ตอนแลงอยู่นา มารับน้อง บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง ถือว่าดำได้หลายเด้อพี่น้อง เพราะว่าจ้างคนหลกกล้าแล้วว่ะ แม่ดำเอง แนวบ่มีน้ำเนาะ สูบน้ำดำ พรุ่งนี้ก็จะทางนี้ พู้นกล้าเห็นบ่พี่น้อง อยู่ข้างสระนะ พี่ค่ะพี่น้อง <coughs> กำลังจะนึ่งข้าว ทรายข้าวได้บัดนี้ นี่ คนก่อนวันพอดีบ่ คุณชายเปบ่ได้กลับบ้านมื้อนี้ พาคุณตานอนอยู่โรงพยาบาลพู้นละพี่น้อง แต่ละตนมาถืกช่วงแบบว่า ถ้าเกิดเฮาสิพาเพิ่นไปอุบลเลยก็บ่ได้ เพราะว่าคันบ่เบิ่งกันยามนี้สิไปเบิ่งกันยามใด คุณตาป่วยแฮงแบบก็ต้องเฝ้าอยู่โรงพยาบาลนะพี่น้อง เอามอเตอร์ไซค์ไป ก็เลยได้อยู่บ้าน แม่ก็ให้อยู่บ้าน น้องออกมาดำนา บ้านนี้ ส่วนหนึ่งก็คือเฝ้ากันอยู่โรงพยาบาล แบบถึงขนาดแบบว่า เอากันอาบน้ำอาบท่า โจมกันแบบว่า โจมเยี่ยว โจมเข้าห้องน้ำ จั่งซี้นะพี่น้อง น้องก้อยก็อยู่บ้านเบิดมื้อเด้ แล้วก็ตอนแลงก็เลยออกมาอยู่บ้านมื้อนี้ก็คือคั้นส้มหมูค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะเอาส้มหมูมาให้ดู คั้นส้มหมู มื้ออื่นเช้าเปจะมาตอนเช้า ก็สิมากินข้าวนำ มื้อเช้านี้เพิ่นก็กินข้าวแล้วเพิ่นก็ไป ธุรกิจส้มหมู เพิ่นว่าคันแม่นเฮ็ดอยู่ลาวก็สิได้ขายอยู่เด้ ก็จะได้ขายอยู่นะ ส้มหมู นี่ ห่อใหญ่อยู่ ส้มหมูค่ะ อันเอาออกมาให้พ่อ ยังอยู่บ้านอยู่เป็น 10 อันอยู่ ก็แจกข้างบ้านนำพร้อม คนละสองห่อสามห่อ แล้วก็ทำความสะอาดบ้าน แล้วก็เบิ่งเฮือนนะพี่น้อง เพราะว่าย้าน เพราะว่าบ่มีผู้เฝ้าบ้าน เฝ้าห้องเป้นั่นล่ะ เพิ่นก็ว่าให้อยู่บ้าน นี่ออกมานาซื่อๆ ก็ยังฮ้อน ก้อยก็เลยถือโอกาสจะส่ายข้าว ส่ายข้าวแล้วก็สิรับน้องเข้าบ้าน เพิ่นดำไฮ่สุดท้ายนี่แล้ว ไฮ่สุดท้ายแล้วมันก็สิขึ้น พอดี ถ้าดีก็บ่สบายพี่น้อง เฮ็ดเวียกซ่าผู้ใหญ่ เด็กๆ น้อย เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง มาสถานการณ์แบบคับขัน ถ้าเกิดเราจะเห็นแก่ตัว เราจะเอาเป้ไปอยู่นำสิ หนึ่งก็คือบ่มีคนเบิ่งตา ส่วนนานี่บ่มีปัญหา คือเฮาจ้างคนก็ได้ จ้างคนโลกะอิหยังก็ได้ มันก็จะเป็นการแบบว่าเห็นแก่ตัวเกินไป เคาะยามวิกฤตนี่ ก็มานึกถึงช่วงที่แบบว่า ถ้าพี่น้องคนที่เป็น FC อีหลีนะ พี่น้องสิเข้าใจว่าช่วงที่เพิ่นมาถ่าเฮา เพิ่นก็ยังอยู่กับพ่อกับแม่เฮา มีความอดทน แต่ว่านี่คุณตาเพิ่นป่วย คันบ่ให้เขาไปเฝ้าโรงพยาบาล หรือว่าบ่ให้จมขี้จมเยี่ยว สิให้อยู่แต่กับติดโตเฮาตลอดก็เป็นไปบ่ได้ ก็เลยคิดเห็นว่า เออ ชีวิตยามป่วยมาสิก็ต้องการลูกหลาน คนที่ใกล้ชิดจังซี้นะคะพี่น้อง ก็มีแต่เป้ ตอนแรกมาอยู่บ้านก็ดีๆ เด้ น้องก้อยมาก็ได้วันหนึ่ง วันที่สองคุณตาก็เริ่มแบบไม่ค่อยสบาย ก็เริ่มเอาไปหาหมอตลอดเวลามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้นะ ก็หนักขึ้น หนักขึ้น หนักขึ้น ก็เลยว่า เอ้า เบิ่งกันต่อไปเป้ เฮาก็ได้บุญ เฮาเฮ็ดนำผู้เฒ่า เฮ็ดนำพี่น้องครอบครัว เฮาก็ได้บุญ ก็เลยว่าจังซี้ เฮ็ดเอาโลด ครั้งหนึ่งในชีวิตเด้ ก็เลยว่าจังซี้ โอเคค่ะพี่น้อง น้องก้อยจะส่ายข้าวก่อน แล้วก็ลิโตนเพิ่นนำพร้อม ส่ายข้าวแล้วก็สิพาน้องไปซื้อน้ำมัน ขับมอเตอร์ไซค์ให้ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เป็นคันใหญ่ ก็สิพาน้องไปซื้อน้ำมันไว้ให้พ่อ แล้วก็ยามมื้อเช้าก็สิเอาออกมาให้ รับหน้าที่แทนเป้ตอนนี้นะ รับหน้าที่แทนเป้แล่นหน้าแล่นหลัง เพราะว่าเป้ต้องเฝ้า ผู้อื่นเฝ้าบ่ได้ หน้าที่ข้อย ก็สิปฏิบัติแทน โอเคค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าเด้อ